10 ความกล่าวเคโรโรความเกาเนี่ยครับก็เปิดมาพร้อมกับความซวยเมื่อเคโรโรลืมส่งการบ้านอีกแล้ว การบ้านเนี่ยก็มอบหมายมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว แต่พี่แกเนี่ยก็ดันเอามาให้ทุกคนดูในวันนี้ และ deadline เนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ การยึดเพคูปองเนี่ยต้องทำให้สำเร็จภายในคืนนี้เท่านั้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยกองทัพเคโรโรจะต้องถอนกำลังกับดาวเคโรน เมื่อรู้แบบนี้เนี่ยพี่แกก็ได้ขอความช่วยเหลือทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบ้านโมโมกะ ท่านนายกหรือใครก็ตามแต่ แต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเลยแม้แต่คนเดียว กิโรโรที่รู้ว่าจะต้องจากนัตสึมิแล้วเนี่ยก็ได้เตรียมการรบในวันนี้ซะเลย แต่ก็ถูกคุรุรุห้ามไว้ เพราะเขามีแผนที่ดีกว่านี้ นั่นคือการสร้างดาวเพคูปองปลอมขึ้นมาเพื่อบังหน้า แต่แผนการนี้เนี่ยก็ถูกนัตสึมิมาขัดขวางเหมือนเดิม เพราะเธอเนี่ยไม่เห็นด้วยที่มาแอบทำอะไรลับๆล่อๆแบบนี้ เคโรโรเนี่ยเลยได้พานัตสึมิไปที่ดาวเพคูปองจำลอง พร้อมกับบอกเรื่องทุกอย่างไป แต่ระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจอวกาศก็ได้โผล่มา พร้อมกับบอกว่าการสร้างดาวเคราะห์ขึ้นมาเองเนี่ยมันผิดกฎหมาย ทุกคนเนี่ยต้องโดนจับ เลยทำให้ท่านมัวเนี่ยต้องแปลงร่าง และพังเพคูปองปลอมทิ้งซะ จนเหลือแต่เพียงโมเดลดาวเพคูปองจำลองสิบโทที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเลยต้องจำใจส่งโมเดลเพคูปองจำลองกลับไปที่กองบัญชาการ และกองบัญชาการเนี่ยก็ดูจะโอเคกับของชิ้นนี้ เลยเลื่อนการกำหนดส่งการบ้านออกไป รอดไปนะเจ้าสิบโท ความก้าวต่อไปครับสิบโทเนี่ยต้องมาแข่งทำอาหารกับกุ๊กอวกาศ เพราะดังโงที่เขาได้ทำขายเนี่ยมันมีชื่อเสียงในอวกาศเป็นอย่างมาก กุ๊กสองคนนี้เนี่ยก็เลยมาขอประลอง โดยการเสนอเครื่องล้างจานสุดเทพให้เป็นของรางวัลหากชนะได้นะ แต่ถ้าแพ้เนี่ยฐานทัพจะต้องถูกยึด ซึ่งการประลองได้เริ่มขึ้น โดยที่ฝั่งกุ๊กอวกาศเนี่ยได้เอาชนะไป 3 ครั้งรวด อาหารที่ทำมาเนี่ยมันช่างแตกต่างกันซะจริง ๆ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยท่านแม่อากิที่อยู่บ้านพอดี เมื่อได้ยินเสียงก็ได้ลงมาดูพร้อมกับขอเข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วยคน ท่านแม่อากิเนี่ยได้สอนทำซุปสูตรเด็ดคุณยายให้พวกเคโลเอาไปแข่งขัน ถึงจะมีรสชาติที่แพ้กับกุ๊กอวกาศ แต่ว่าความตั้งอกตั้งใจที่ทำอาหาร มันทำให้กุ๊กอวกาศยกเลิกสัญญายึดฐานทัพ และมอบเครื่องล้างจานสุดเทพเป็นของรางวัลกระชับมิตรให้แทน แต่ว่าเครื่องล้างจานนี้เนี่ยมันล้างโดยปลาหมึกอวกาศที่อยู่ในข้างในนั้น เมื่อล้างเสร็จเนี่ยก็จะมีความเหนียวเหนอะหนาซ่อนอยู่ จนนัตสึมิเนี่ยถึงกับกรี๊ดแตกและคิดว่าล้างเองยังจะดีสักกว่า ความเก่าต่อไปครับเมื่อพี่แกเนี่ยจะเอาฟางไปหาแลกของเรื่อยๆ เพื่อได้ของที่ดี และเอาไปยึดเพคูปอง สิ่งแรกที่พี่แกแลกเนี่ยก็คือสิบโทเนี่ยได้เอาฟางไปแลกกับดังโงที่โดโรโรมี พร้อมกับเอาดังโงที่ได้เนี่ยไปแลกของกับท่านแม่อากิ และท่านแม่อากิเนี่ยก็ได้ให้หนังสือการ์ตูนมา พี่แกเนี่ยก็เลยเอาหนังสือการ์ตูนไปแลกของกับรุ่นพี่ที่นัตสึมิชอบ แล้วก็เอาของนั้นเนี่ยไปให้นัตสึมิเพื่อแลกกับคุกกี้ที่นัตสึมิทำเอง แล้วก็เอาคุกกี้ที่นัตสึมิทำเองเนี่ยไปแลกของกับกิโรโรแล้วก็เอาของกิโรโรเนี่ยไปแลกกับของโคยุกิ แล้วก็เอาของของโคยุกิที่หายากมาเนี่ยแลกกับฟุยุกิ และฟุยุกิเนี่ยก็ได้เอาของของเขาเนี่ยให้เคโรโรและเคโรโรเนี่ยก็เอาของของฟุยุกิไปที่บ้านโมโมกะ โมโมกะพอรู้ว่านี่คือของของฟุยุกิก็ได้มอบรูปราคาแพงให้ แต่พี่แกเนี่ยก็ดันเอารูปราคาแพงเนี่ยมาแลกกับของเพื่อนตัวเอง ซึ่งได้เพียงแค่ชั้นวางของ พี่แกที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็ได้ลองใหม่ แต่ไม่ว่าจะลองกี่ครั้งในพี่แกก็ได้ชั้นวางของมาทุกรอบ นี่น่าจะผิดที่คนแรกคนสุดท้ายนะสิบโท สรุปว่าชั้นวางของจะใช้ยึดเพคูปองได้จริงเหรอ เหตุการณ์ต่อไปครับพี่แกน่ะจะไปที่ดวงจันทร์เพื่อไปสร้างบ้านพักตามที่พี่แกนั้นได้แจกโบรชัวร์โฆษณาไป เพื่อหวังหาเงินอีกแล้ว แต่รอบนี้เนี่ยนัสมิได้ขอไปด้วย ทั้งที่เธอเนี่ยไม่ได้รับการฝึกมาเลยต้องอยู่ในการควบคุมของสิบตรีกิโลโลตลอดเวลา เมื่อมาถึงดวงจันทร์เนี่ยพี่แกก็ได้ปล่อยให้นัสมินั้นไปตื่นเต้นตามใจชอบ เพราะพี่แกเนี่ยจะต้องหาพื้นที่ทำงาน แต่นัสมิเนี่ยก็ได้หล่นลงไปในซอกหลุมสิบตรีที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้รีบพุ่งเข้าไปกระโดดไปช่วยทันที ซึ่งชุดของนัตสึมินั้นออกซิเจนเนี่ยมันกำลังจะหมดลง เพราะชุดของเธอเนี่ยได้ขาดสิบตรีที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ใช้พลาสเตอร์แปะติดให้ แต่มันดันไปขาดตรงก้นนะสินัตสึมิเนี่ยก็ได้คิดว่าไอหมอนี่เนี่ยมาโรคจิตอะไรแถวนี้ จากที่ตามดูติดๆเนี่ยเพราะความเป็นห่วงไงมาเป็น stalker ซะงั้น ความก้าวต่อไปครับเมื่อสิบโทของเราเนี่ยต้องมาสอนฟุยุกิวิ่งผลัด พี่แกได้มอบไม้วิ่งผลัดที่มีระเบิดฝังอยู่ เพื่อทำให้ฟุยุกิเนี่ยทำเวลาให้ได้ดี แต่ก็อย่างว่าไม้ระเบิดแบบนี้เนี่ยใครจะกล้าไปถือกันเล่าทามามาที่ได้รับไม้ต่อเนี่ยก็ยังไม่กล้าจะจับเลย พร้อมกับรีบโยนส่งต่อกลับไปที่สิบโท แต่พี่แกเนี่ยก็ดันมารับไม้ไม่ทัน เลยทำให้ไม้นั้นเนี่ยหล่นลงพื้นและระเบิดทันที จริง ๆ สอนดีๆก็ได้ไหมล่ะ แต่จากที่พี่แกเนี่ยจะมาสอนดูเหมือนว่าจะมาสร้างความวุ่นวายมากกว่าเดิม กิโลโลที่เห็นฟุยุกิมุ่งมั่น เขาก็ได้เข้ามาให้กำลังใจ ดูเหมือนนี่นะจะเป็นประโยชน์มากกว่าการสอนของเคโรโรซะอีก เพราะคำพูดของกิโลโลเนี่ยทำให้ฟุยุกิมีแรงต่อสู้และซ้อมต่อทันที และการแข่งขันเนี่ยก็ผ่านไปได้ เพราะคำพูดจูงใจของกิโลโลไม่เกี่ยวกับเคโรโลที่มาสอนเลยสักนิด เหตุการณ์ต่อไปครับเมื่อกิโลโลทำรูปถ่ายของนัตสึมิหายไป เจ้าเหมียวที่รักกิโลโลมากๆเนี่ยก็ได้พยายามหาวิธีหารูปนั้นกลับมา โดยการเข้าไปที่ห้องของเคโรโลเพื่อใช้ปืนแปลงร่างเป็นคน และจะไปหารูปของนัตสึมิในบ้านมาคืน แต่จังหวะที่หยิบปืนเนี่ยก็ดันไปคว้าโดนชั้นวางกันดั้มตัวโปรดของสิบโทล้ม จนคอหักสิบโทที่เห็นเนี่ยก็สติหลุดทันที ใครกันมาทำแบบนี้ เมื่อเจ้าเหมียวได้หาวิธีแอบถ่ายรูปนัตสึมิกลับมาคืนให้กิโลโลได้แล้วเนี่ยกิโลโลก็ได้รู้สึกดีใจ แต่ว่าห้องที่เจ้าเหมียวไปรื้อเนี่ยและกล้องที่วางอยู่หน้าบ้านนัสมิได้คิดว่ามันคือฝีมือของเคโรโรมอนี่นะเจ็บใจกันดั้มคอหักไม่พอยังต้องมาถูกด่าอีกชีวิตสิบโทซวยคักขนาดเลยความกาวต่อไปครับเมื่อพี่แกเนี่ยมาเถียงกับนัสมิเรื่องที่เล่นเกมทับกันคือประเด็นนัสมิเนี่ยเล่นเกมไว้แล้วแต่เจ้ากบนี่เนี่ยดันมาเล่นทับและ save ใหม่ซึ่งเท่ากับว่าที่นัสมิเล่นมาเนี่ยก็สูญเปล่าแล้วทำไมพี่แกถึงไม่ดูเลยนะทั้งสองเนี่ยก็ได้มาเถียงกันจริงจังว่าใครผิดกันแน่และแน่นอนคนที่ผิดเนี่ยก็เป็นใครไม่ได้นอกจากเคโรโรเพราะมาเล่นทับของนัสมิเองเถียงอะไรไปเนี่ยก็ไม่สู้หรอกอีกอย่างคนที่ตัดสินเรื่องนี้เนี่ยก็คือฟูยุกินั่นเลยทำให้สิบโทคิดว่าสองพี่น้องบ้านฮินาตะเนี่ยกำลังเข้าข้างกันทั้งที่ความจริงเนี่ยตัวเองก็ผิดจริงๆนั่นแหละแถมไม่ยอมรับด้วยซะงั้นเมื่อโมโหอยู่นั้นจู่ๆพี่แกเนี่ยก็ได้เผลอเหยียบโมเดลของนัสมิที่อยู่บนพื้นแตกคาที่นั่นเลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันยิ่งพังลงโถเกือบจะดีแล้วเชียวเหตุการณ์ต่อไปครับการย้ายฐานทัพออกจากบ้านฮินาตะพี่แกก็รู้สึกว่าการที่อยู่ที่นี่เนี่ยจะไม่มีความหมายแล้วเพราะทุกคนเนี่ยต่างมองว่าพี่แกเนี่ยผิดทุกเรื่องเลยหอบข้าวของหนีออกไปคนเดียวเคโรโรเนี่ยได้เดินทางตามหาที่พักแถวนี้แต่ที่พักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงพี่แกเนี่ยก็ได้เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับที่พักฟรีที่ต้องการผู้อยู่อาศัยเห็นแบบนี้เนี่ยก็ไปดิครับวัยรุ่นสร้างตัวแต่มันมีปัญหาอยู่อย่างสวิตช์ไฟเนี่ยมันสูงเหลือเกินกว่าจะเปิดได้เนี่ยก็เกือบตายเมื่อได้ดั่งใจพี่แกเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยนั่นก็คือการต่อกันดั้ม1:100ตัวแรกโถนึกว่าจะคิดถึงการยึดครองโลกซะอีกซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้หาอะไรทำจนไม่รู้จะทำอะไรแต่ก็เบื่อเหมือนเดิมและเริ่มคิดว่าจะมีใครออกมาตามหาพี่แกบ้างไหมอยากกลับบ้านจะแย่แล้วแต่ระหว่างนั้นเนี่ยทามามาก็ได้ขับยานมาเยี่ยมสิบโทเพราะว่ากัปตันเคโรโรจะฉายตอน6 โมงทามามะกลัวว่าสิบโทเนี่ยจะไม่รู้เวลาใหม่เลยขับมาเพื่อแจ้งให้ทราบพร้อมกับบอกเคโรโรไปว่ายังไงที่ใหม่ที่เคโรโรอยู่เนี่ยทามามะจะไม่ปีปากบอกให้ใครรู้แน่นอนรับรองได้พร้อมกับเขาเนี่ยได้ขับยานหนีออกไปแต่จริงๆเนี่ยพี่แกต้องการให้ชวนกลับบ้านมากกว่านะทามามะความกาวต่อไปครับมือนัสมิที่มีกิโรโรงอกออกมาจากการทดลองประหลาดทำให้นัสมิเนี่ยต้องทนใช้ชีวิตแบบมีกิโรโรนั้นติดอยู่ที่มือของเธอและเธอเนี่ยก็จะต้องไปแข่งขันเบสบอลที่โรงเรียนวันนี้ด้วยเรื่องของกิโรโรเนี่ยก็มีเพียงแค่โคยุกิเท่านั้นที่รู้แถมโคยุกิเนี่ยยังบอกว่าให้นัสมินั้นทำตัวปกติและคิดว่ากิโรโรนั้นคือถุงมือที่น่ารักก็พอเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยเธอก็ได้ลองแกะผ้าพันมือออกและทำตามที่โคยุกิพูดทุกคนที่เห็นเนี่ยก็คิดว่ามันคือถุงมือจริงๆแต่การแข่งขันเนี่ยมันทำให้กิโรโรนั้นต้องงับลูกบอลและปา จนปากแทบจะหมดแรง แต่นัตสึมิเนี่ยก็สามารถเอาชนะการแข่งขันมาได้ ซึ่งพวกของสิบโทที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ได้หาวิธีแก้ที่จะทำให้กิโรโระและนัตสึมินั้นแยกออกจากกัน แต่กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยทดลองและทำมันสุดฝีมือและไม่สำเร็จจนตัวของเคโรโระเนี่ยได้มาติดอยู่กับฟูยุกิแต่มันหนักหนามากกว่าที่นัตสึมิเจอซะอีก ไม่ว่ายังไงเนี่ยวันนี้ที่ผ่านมาได้ ก็เพราะแรงของกิโรโรที่มุ่งมั่นเอาชนะใจนัตสึมินั่นเอง ความรักอะนะ ความกาวต่อไปครับการคัดเลือกที่จะได้ออกรายการวิทยุกับคนที่นัตสึมิชอบสิบโทเนี่ยที่รู้เนี่ยก็ได้ลงมาแข่งขันการคัดเลือกนี้ด้วย เพราะวันนี้รายการวิทยุต้องการผู้ช่วยมาทำหน้าที่แทน1วันสิบโทเนี่ยก็ได้มาโชว์ฝีมือการเล่าเรื่อง เพื่อจะได้เป็นผู้ชนะการแข่งขันนี้ จนทำเอาทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยได้ฟังซาบซึ้งและร้องไห้ไปพร้อมๆกันนัตสึมิที่เห็นเนี่ยก็ไม่คิดว่าเจ้ากบบ้องนี้จะมากันซีน เพราะอยู่บ้านเจ้าพวกนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ฟังรายการวิทยุเลยด้วยซ้ำแต่คนที่กันซีนจริงๆเนี่ยไม่ใช่เคโรโรแต่เป็นคุรุรุต่างหากเขาได้ปลอมเป็นหญิงสาวที่น่ารัก และมาโชว์การแสดงคิดเลขพร้อมกับเล่นมุกตลกไปพร้อมๆกัน ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยคุรุรุได้เป็นฝ่ายชนะและได้เข้าไปแจมในรายการนัตสึมิที่กลับมาที่บ้านและนั่งฟังรายการวิทยุที่คุรุรุไปแจมเนี่ยก็ได้คิดว่าอย่างน้อยคุรุรุเนี่ยน่าจะมีน้ำใจแอบถ่ายรูปคุณมูซิมิมาให้ดู แต่เมื่อเธอได้ฟังรายการวิทยุเนี่ยก็ได้รู้ทันทีว่ายังไงคุรุรุเนี่ยก็ไม่ยอมถ่ายรูปมาให้แน่นอน เธอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าหมอนี่เนี่ยจะทำแบบนี้ไปทำไมกัน ใจดำยิ่งนัก
เอาละครับแล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับ 10 ความกาวในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วย หรือจะมาเป็นสมาชิกกับเรา สนับสนุนกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณมาก แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ